นี่นะคะเพื่อนๆ พอ เมือกโจอ่ะ <laughs> มันรู้สึกว่ามันมีความเป็นเมือกนานมากแล้วปอรู้สึกตึงกระหม่อมเลยว่าเอาโจออกก่อนเพราะว่า มันไม่ได้ผ่านอย. หรือว่าอะไรเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายครับ ก็ไม่น่าเป็นอันตรายหรอกแต่มันอาจเนี่ยแต่มันเมือกแบบว่า ถูยังไงก็ไม่ออกป่ะ งงเมือก Snail White มันดีจริงแต่มันต้องมี สกัดหาวิธีสกัดอู้เมือกมันยังอยู่แบบว่า นานมากเลย <laughs> หาเรื่องไอ้ อู้ เฮ้ย อุ้ย Snail White ทำไมมันมีความ ทำไมมันอยู่นานมากเลยอ่ะ เมือกหอยมันติดขนาดนี้เลยครับเนี่ย ลื่นมากเลยเพื่อนๆอุ้ยลบไม่ออกอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยแป้ง แต่คงไม่น่าจะมีอันแดงเหรอ ไม่น่าจะมีอันตรายนะฮะแต่มันความที่แบบเมือกมันแบบว่ามันเคลือบจนแบบว่า ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดล้างก็ไม่ออกนะครับ ไม่เป็นไรหรอกผมก็คิดว่าไม่น่าจะอันตรายนะฮะ เพียงแต่ว่าวันหลังก็อาจจะ ไม่ทดลองอย่างนี้ <laughs> เอ้ย